ทอดกระถินฝรั่ง
สวัสดีครับพี่น้องจ๋า
ถ้ามีคนแดงปุ๊บจับมือเลย ให้เขารู้สึกว่า
สวัสดีครับพี่น้องจ๋า Today or this evening we are going to have dinner together. I am going to have nem.
โอเค วันนี้นะคะป้าเพื่อนจะกินแค่อาหารเบาๆไอ้ก็เลยทอดเป็นปอเปี๊ยะให้เพื่อนเนาะจ้ะเนาะส่วนไอ้ก็จะเป็นขนมจีนน้ำนัวนะคะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนวันนี้ไอพาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำนัวนะคะ นี่เป็นน้ำกะปิเนาะไอจะหยดน้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ากะปิมันจะออกหวานนิดนึงเนาะน้ำปลาแดก KPP 3 ขวด 100 บาทนะจ๊ะส่วนขนมจีนน้ำนัว น้ำกะปิ อุ๊ย น้ำกะปิน้ำปลาร้า3ห่อ100นะคะ อบแห้ง4ห่อ100บาทนะคะ สั่งได้นะคะ เดี๋ยวอาจจะ ทิ้งช่องการติดต่อเป็นไลน์นะคะ ทุกคนจ๋าเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าไอทิมเบอร์โทรมันก็จะเป็นโรมมิ่งพี่น้องก็สิเสียเงินหลายเนาะถ้าสมมติว่าสิทิมเบอร์น้องแอนกะ เพิ่นยุ่งน้องแอนเพิ่นก็ขายของ ถ้าสิทิมเบอร์น้องโบเพิ่นก็ไปโรงเรียน แต่ละคนก็สิมีแต่คนยุ่งๆส่วนพี่น้องจ๋าทักไลน์มาเด้อจ้าเด้อ มาค่ะทุกคนกินอยู่นี่นะคะ แต่ว่า he cannot sit on the floor เนาะ ป้าเพิ่นนั่งในอันนี้บ่ได้ ก็เลยให้เพิ่นนั่งอะยองๆกินข้างๆนี่แหละ อันนี้หนึ่งห่อนะคะทุกไอ้ว่าสิกินสองห่ออย่ามันบ่หมด เพราะว่าไอ้กินข้าวเหนียวมาแล้วเด้ซะ เพิ่นน้ำหลายเด้อจ้ะเบิ่งคือน้ำน้อยเนาะพอห่อน้อยเนาะแต่อีหลีคือน้ำเยอะมาก มา อร่อย หอยสังน้อย หวาน อร่อย ข้อยสิบ่พาเก็บอีกแล้วเด้อ ปลากินยาก ว่ามันผักตั๊กแตน ว้าวผิดอยู่หมดคลิป ผักกระถินฝรั่ง
Pourquoi?
อายุ
Non. I have enough. I have to be serious.
เพิ่นอยากไปกิน ปอเปี๊ยะสองชิ้นเพิ่นบอกว่า enough เพราะว่าฉันอ้วนเพิ่นนะ Merci beaucoup. อันนี้ก็เป็นผักชีที่ไปหามา ขอคำใหญ่ๆด้วยยายคำนี้สำหรับเจ้าเด้อ ค่อยกินเพื่อ มีแฮง ได้กินยำเมนๆนี่มีแฮงรสเนาะ คนอีสานเฮา กินหอยบำรุงหอย แม่นบ่แซ่บ ปานกินหญ้าวะ เจ้าเคยกินหญ้ามาบ่แม่นข้อยเคยเป็นควายบ่ดอกข้อยมีความรู้สึกว่าผัก
Can you finish this?
เนี่ย
So.
I steam them. อยากกินหน่อไม้ฝรั่ง ที่เหลือจากอายกินเมื่อนั้น สปบง
C'est bon? No, the skin is at the bottom. Yeah, but you don't eat the bottom in France.
ไอเฮ็ดแพ็กเกจมาใหม่นะคะ แพ็กเกจดูดีกว่าเดิม แต่ว่าปากก็จุลู ของแท้ต้องปากจุลูนะคะ เห็นบอกแค่ห่อเดียวไอ้ก็บ่หมดแล้วเพราะว่า เป็นอิ่มๆเหมือนอร่อยไหม กินคำบ่ใหญ่มันก็บ่สะใจดอกพี่น้องจ้ะเอามา เพื่อพี่น้องดำ
C'est bon, ça. Ils sont bonnes, hein?
ฮะ
They are good.
Eat, eat. กินข้าวเวลาที่เฮาบ่เห็นเราก็บ่ได้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อได้เฮ็ดแล้วก็กินเถอะแรกๆว่าสิบ่กินแล้ว แต่พ่อใหญ่บอกว่าเพิ่นอยากกิน
Beautiful.
เพื่อจะกิน ยังเหรอจะเห็นให้เพื่อนมากินปอเปี๊ยะก็เลย ต้มอันนี้กินน้ำ โทษเด้อหอยนี่ไอ้มากินขี้มันขนาดแต่บ่ค่อยออกแซ่บแซ่บ อร่อยไหม
อืม
ขอกินแต่หอยนะคะ อิ่มเราขนมจีนแต่ไม่อยากทิ้งอ่ะเดี๋ยวจะกินให้มันหมดเนาะ เรากินที่เวลาตอนเขาบ่หิวนี่มันสิบอก บุเป๊ะ หน่อไม้พันขนมจีน ดำ เรดี้ ฟินิ อิ่มแล้ว เบิ่งกันไปพี่น้องจ้ะ เนาะ อะไรที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีก็ทำไป อะไรที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีก็หยุดทำการใช้ชีวิตคู่มันไม่ได้ยากหรือพี่น้อง อีดีหนึ่งคืออย่ายุ่งเรื่องส่วนตัวกันมากเกินไป ปล่อยให้อีกคน เป็นอิสระ เนาะ ทุกคนมีขอบเขต ทุกคนบ่มักให้คนบังคับ คืออ้ายเนี่ย ไอ้ฮู้ว่าตื่นเช้ามาไอ้ต้องเฮ็ดหยังเพิ่นก็ฮู้ว่าตื่นเช้ามาต้องเฮ็ดหยัง คือแบบ ตอนเช้านี้อาหารเช้านี้พ่อใหญ่เพิ่นหากินเองอยู่แล้วตอนเที่ยงนี้คือไอ้ต้องเฮ็ดกินให้เพิ่น ตอนแลงคือกันแบบนี้นะล้างถ้วยล้างจานนี่ก็เป็นหน้าที่ของอ้าย ตากผ้าซักผ้านี่โดยส่วนมากแล้วเป็นหน้าที่ของป้า กวาดเฮือนถูเฮือนสิเป็นหน้าที่ของอ้ายเนาะ แต่โดยส่วนมากเราจะไปใส่คำว่าหน้าที่ช่วยกันทำดีกว่า ถ้าสมมติว่าทำเป็นหน้าที่ คืออันนี้บอกโอ้ฉันทำกับข้าวนะหน้าที่ของฉันแล้วมื้อหนึ่งเจ้าของบ่ได้เฮ็ดแบบนี้มันสิรู้สึกบ่ดี ทางที่ดีคือชีวิตคู่อะช่วยเหลือกันดีกว่า อย่าเรียกเขาว่าหน้าที่ เนาะ มันจะโอเคกว่า ชีวิตของอายจะบ่มักคนที่เป็นช้างเท้าหน้าหรือเท้าหลัง คือมักคนบ่มักคนสั่งแล้วก็บ่มักคนช้ากว่า มักคนที่ย่างไปพร้อมกัน ช่วงนี้คอมเมนต์อายก็สิ ตอบช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าไอลง2คลิปต่อมื้อเนาะแต่ก็จะทยอยตอบนะคะ เพราะว่าพี่น้องก็ยังสละมาเม่นอายเนาะ อายก็ต้องให้ความสำคัญพี่น้องนอกจากมื้อใดที่แบบว่า บ่สามารถตอบได้แล้วแบบนี้นะแต่ตอนปัจจุบันนี้สามารถตอบได้ก็จะทยอยตอบอาจจะช้าหน่อยเนาะ อยู่ไสข่อยก็เฮ็ดงานได้ขายของได้หมดได้ข่อย เขามีพนักงานแพ็คเนาะ ดีท็อกก็ขายครีมก็ขายขายทุกอย่างนะคะ เนื้อก็ขายเนื้อเดียวหมูเดียวขายเหมือนเดิม ทักได้ค่ะ ส่งได้ตลอดด้วยนะคะ ไม่หอ คอมเมนต์หนึ่งว่าเพื่อนก่อน ปลากินใหญ่ดิกินบ่ได้ตอนนี้ไอเสียไปแกงเส้นไก่ คอมเมนต์หนึ่งเขาถามว่า มีแฟนที่อายุเยอะกว่า เขามองแบบ เขามองไหมคะ มองแบบว่าเขาอย่างนั้นแบบเหยียดๆนะ เขาแนมแนมอยู่แล้วพี่น้องจ้ะ แนมแนมอยู่แล้วแหละ ไม่ให้เขาแนมก็เป็นไปได้แต่ว่าเขาไม่ได้แนมเหยียดแบบว่า เขาไม่ได้แนมเหยียดแบบคนไทยนะคะ ก็แค่แนมแล้วก็จบนะไม่ได้แนมแบบคนไทยที่แบบแนมเหยียดแล้วพากันหัวแบบนี้มันบ่มีจ้ะ ฝรั่งเขาไม่สนใจไผ ไอ้บ่ได้ว่าคนไทยนิสัยบ่ดีเด้อจ้ะแต่สิว่าจ้ะ ฮะ เป็นดราม่า แค่ว่าให้ฟัง เขาเหยียดก็จริง เขามองเราก็จริง แต่สุดท้ายแล้วเราอยู่กับเขาหรืออยู่กับคนของเรา ถ้าเราอยู่กับคนของเรา ถ้าเขามองไปเหยียดจับมือเลย ให้เขารู้สึกว่าคนคนนี้รักเราจริง แต่ถ้าสมมุติว่าเราแค่คนที่แนมเฮาเนี่ย เฮากะ ย่างออกมาเลยเฮ็ดตัวห่างมาแบบนี้ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเออ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้รักกูประมาณนี้เนาะ แต่เราถ้าสมมติเรามีแฟนต่างวัยอย่างเงี้ยทำยังไงจะให้เขารู้สึกได้ว่าเออ แฟนเรารักเรานะ ถ้ามีคนแนมปุ๊บจับมือเลย ให้เขารู้สึกว่า เออ ถึงแฟนฉันจะแก่แต่ฉันก็รักแฟนฉัน ประมาณนี้ เขาก็สิอุ่นใจ คนของเฮาเขาก็สิอุ่นใจ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่นำคนที่เขาแนมเลย แต่เฮาอยู่กับคนของเรา ฉะนั้นเราก็ต้องแคร์คนของเรา ใช่ไหม เออ แต่ถ้าสมมติว่าเฮาบ่แคร์คนของเฮา ก็บ่ต้องสนใจคนของเฮา ไปสนใจเขาเจ้าพุ้น ตอนแลงก็ไปห่อข้าวเขาเจ้ากิน แม่นบ่ยาย หมดแล้ว 3 ยูโร น่าเอา แนวแซ่บพร้อม ตอนแลงก็ไปขอข้าวเขากิน แม่นบ่ ตอนเที่ยงก็ไปขอเงินเขาใช้ ปลาแดกหมดก็ไปขอปลาแดกนำเขา เห็นบ่ มันก็บ่ได้สำคัญกับชีวิตเราเลย คนรอบข้าง คนรอบข้าง คนที่สำคัญกับเราเป็นบางคน ไม่ใช่ทุกคนนะคะ พี่น้องจะไปโฟกัสกับอะไร โฟกัสกับสิ่งที่ไม่สำคัญ หรือสิ่งที่สำคัญ เลือกที่จะโฟกัสเอาเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ผู้ใดสนใจขนมจีนน้ำนัว น้ำกะปิ อบแห้ง น้ำปลาร้า ไอบ่ได้มานำเนาะ เพราะว่าช่วงที่ไอมาเนี่ยมันหมดนะ มันก็มีอยู่สามอย่างนะคะ มีเป็นน้ำกะปิ น้ำปลาร้า แล้วก็อบแห้งนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมานะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มีให้อายเสมอมา หมูก็ขายเด้อ เนื้อแดดเดียวก็ขายนะ น้ำปลาร้าดีท็อกซ์ อะไรอีกอะ ที่สิ่งที่บ่ได้ขายตอนนี้ก็คือแจ่วลาวกับแจ่วบอง มันมาจาก มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับพระบิดาไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าไอเลิกขายก่อนที่ไอจะมาอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งคือไอบอกนะจ๊ะ คือไอบอกแอนก็ยุ่ง เด็กน้อยก็เปิดเทอมแล้ว เฮาขายสิ่งที่แบบว่าสามารถเก็บได้เป็นปีดีกว่าเนาะ ไปอีหลีจ้า ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย